ครับ เอ่อผมตกเป็นเหยื่อ วี ทู เค นะฮะหรือคลื่นเสียงบางตัวนะฮะ ได้ยินครั้งแรก เอ่อที่ตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระ ยี่สิบเก้า เมื่อประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกข้อมูลในสิ่งที่ได้ยินในสิ่งที่มีการบอกผมนะหลากหลายธุรกิจในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่ได้ยินคนคุยกัน ทั้งที่เรานั้นอยู่ข้างกำแพงนะ ผมขอพูดถึงคนที่อยู่แฟลตดินแดงนะฮะ คนที่อยู่แฟลตดินแดงเนี่ย เขาทักมาหาผมนะฮะเขาทักมาหาผมในแอปหน้ากากเหลืองนะฮะคือนัดผมอยากมีเพศสัมพันธ์นะนัดผมอยากมีเพศสัมพันธ์ นะแล้วก็พูดว่า มียาเสพติดเล่นไหมให้เอาไปให้เขาเล่นนะฮะซึ่งผมเนี่ยไม่มีฮะ ผมไม่ได้มี ยาเสพติด นะแต่ว่า รู้ ถ้าจะเอาเนี่ย ไปเอาที่ไหน นะด้วยความที่หน้าตาเขาเนี่ยหน้าตาดีครับ หน้าตาดีมากชื่อแบงค์นี่ฮะชื่อแบงค์หรือชื่อเบสหรือชื่อเบลนี่แหละนะฮะอยู่ที่แฟลตดินแดงนะ เขาทักมาหาผมว่าเขาอยากเล่นยาเสพติดโดยส่วนผมเนี่ยไม่มีนะ ด้วยความที่หน้าตาดีเนี่ยผมก็เลยไปเอากับผู้ตายนะผู้ตายชื่อนายโยธินนิลาพันธ์นะผู้ตายเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่นะด้วยความที่เราหล่อเรารู้จักก็เลยใช้เงินส่วนตัวเนี่ยไปซื้อยาเสพติด จากคนที่ตายเนี่ย เอาไป นะหลังจากนั้นผมเอาไปถึงเฟลนแดงนะฮะหน้าตาหล่อมากครับ หน้าตาหล่อมากนะฮะอวัยวะเพศเนี่ยความใหญ่ความยาวอยู่ที่ประมาณสิบนิ้วนะอยู่ที่ประมาณสิบนิ้วพอผมไปถึงเขาออกมารับที่เฟลนแดงเนี่ยเขาออกมารับและเขานั่งและเขาก็ถอดกางเกงถอดเสื้อหมดเลยแต่บ็อกเซอร์ตัวเดียวและเขาก็แกล้งนั่งเหมือนคุยมือถือหลังจากนั้นได้ยินเสียงพี่ต้อมพัดพงหอมนานนะได้ยินเสียงพี่ต้อมพัดพงหอมนานนักค้ายาเสพติดที่ถูกจับกุมเมื่อปีห้าแปดนะตามที่ข้อมูลคนดูแลตึกพงทาวเวอร์อินทรระยี่สิบเก้าที่คุยกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟาให้ฟังว่าพี่ต้อมพัดพงหอมนานเนี่ยเคยมาลงมายืมเงินเพื่อที่จะทำการจ่ายให้กับตำรวจปราบปรามยาเสพติดในการค้ายาเสพติดเพื่อเป็นการลดจำนวนยาแต่ไม่คิดว่าจะกลับมาค้ายาเสพติดอีกตามข้อมูลที่คนดูแลตึกพงทาวเวอร์ที่มีการคุยกับน้องที่นั่งอยู่บนโซฟาที่ฝั่งโปรแกรมในห้องผมนั้นเป็นการพูดบอกผมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะหลังจากนั้นได้ยินเสียงพี่ต้อมพัดพงหอมนานนักค้ายาเสพติดติดคุกอยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรมมีการสั่งการให้คนนั้นถามผมว่ามีการเออว่าผมเล่นยานะหรือยังถ้าเล่นไปเอามาจากไหนนะฮะถ้าเล่นไปเอามาจากไหนต่างๆหลังจากนั้นเขาขอมีเพศสัมพันธ์กับผมด้วยขนาดที่อวัยวะเขาเนี่ยความใหญ่ความยาวอยู่สิบนิ้วก็เลยยอมมีเพศสัมพันธ์กับเขาหลังจากนั้นคนบอกเรื่องเสียงที่ผมได้ยินเป็นการควบคุมตัวดักจับปมอารมณ์ความความรู้สึกนะฮะดักปมอารมณ์อสุจิที่อยู่ในตัวหลากหลายประเด็น